ธงนี้ใครถือครองจะต้องมาทุกปีนะครับ โอเคครับตามนั้นครับผม
สบายดี วันนี้นะครับเราจะพา Dax ร้อยยี่สิบห้านะครับไปเที่ยวจุดจอดนอน ครั้งที่สองที่ตำบลชะอมอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี ที่ไร่ภูกามยาวนะครับเป็นงานจุดจอดนอนงานแคมปิ้งงาน camper ครับก็ไปชมดูครับว่างานเขาเป็นยังไงบ้าง
เดือนมกรามีน้ำขนาดนี้ เมษาไม่ต้องพูดถึง
มาถึงงานก็ประมาณสามบ่ายสามโมงครับผม หาที่จอดรถ ประมาณสักสิบนาทีก็ได้ครับเพราะว่าที่จอดรถมันเยอะมากครับมาจอดอยู่ชั้นสองของเนิน ภูเขาครับอากาศดีครับ หาที่ร่มแล้วจอดเขาก็มีไฟฟ้าให้ใช้นะครับแต่ผมไม่ได้ใช้ผมมีไฟฟ้าของเรา ครับ รถมอเตอร์ไซค์ที่เอามาก็ ตอบโจทย์ดีครับไปเอาไว้ไปห้องน้ำเอาไว้ไปซื้อของ เอาไว้เที่ยวครับ ตอบโจทย์ดีมากโอเคครับเดี๋ยวพาไปชมงานครับ
โอ้คนเยอะคือกันนะครับ ชอบครับมาดูรถเขา รถในฝัน งานจุดจอดนอนครั้งที่สองครับ นี่จะน่าจะเป็นของพี่คนไทยนะ เห็นว่าสี่ห้าแสนเลยนะครับเนี่ย ห้องนอนห้องน้ำ นี่ครับโอ้โหรถในฝันครับ ฝันว่า ได้นอนครับ <laughs> ได้นอนบนรถบ้าน โอเคเดี๋ยวไปดู บรรยากาศงานนะ ตอนนี้ สิบห้านาฬิกาเห็นบอกเมื่อคืนนี้หนาว นี่มากลางความสูงระดับหนึ่งครับ นี่ครับ สมาชิกก็ ไม่เหงาครับมางานนี้ สุดยอดครับวันนี้
บรรยากาศ
มีปังเย็นสามชุด
แถวแถวเวทีครับจะมีอาหารขาย เยอะไปหมดครับ
สวัสดีครับ
นี่ก็ประมาณสักสี่โมงเย็นนะครับ
เดี๋ยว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  รู้รู้จักไหมครับใครครับเนี่ย อ๋อเฮียต้นนะครับ ไอดอลผมเลยครับ
บรรยากาศ จุดจอดนอนครับ
โอ้โห อ่าเดี๋ยวนะอ่าบอกบอกมาหน่อยครับเดี๋ยวนะอ่าเดี๋ยวผม ขอเสียงปรบมือให้เฮียต้นหน่อยนะครับผู้เฮียต้นนี่นะครับ กางเต็นท์กับเฮียไปเป็นสมาชิกครับโอ้โหโคตรมันเลย เก็บค่าบัตรเท่าไหร่รู้ไหม สองร้อยบาทเราเก็บเท่าไหร่ ควรจะมาไหมจุดจอดนอนเนี่ย <laughs> โคตรมันเลยอะ โอ้ยโคตรสุดๆเลยนะประการเขาเนี่ยไม่ธรรมดานะครับอ่านะครับเฮียต้นฝากเสื้อ
บรรยากาศจุด จอดนอน ครั้งที่สองครับ
ล้อมวงแคมป์อ่าล้อมวงแคมป์ผมยังรู้สึกโอ้โหปีนึงเราจัดครั้งหนึ่ง เราต้องใช้พลังเยอะ เฮียต้นจัดมากี่ เดี๋ยวนะเดือนที่แล้วจัดไหม จัดทุก
นี่ครับโอ้โหสะใจจริงๆนะนี้
เห็นแบบนี้ กลางวันอากาศก็ไม่ถึงกับร้อนมากนะครับแต่กลางคืนนี่ เย็นเลยครับ อุณหภูมิก็ประมาณ ยี่สิบ บวกลบ สี่องศาครับ เย็นมากพอดีประจวบเหมาะที่อากาศมัน ยังหนาวอยู่ งานเขามีสองวันนะครับอันนี้คือวันที่สอง รถโอ้โหหลากหลายมากครับใครชอบแนวนี้โอ้โหดูชมรถนี่แบบเป็น ตัวอย่างเอาไปทำได้เลยครับ สวยๆทั้งนั้น
เพลงเริ่มแล้วครับเพลงเพื่อชีวิตแล้วครับ สิบห้าสามศูนย์ เมื่อกี้ลงไปดูรถเขาแม่ถูกใจชิบหาย รุ่นนี้ งานจุดจอดนอนครับที่ไร่ภูกาม ก้ามยาว แถวนครนายกสระบุรีครับเขต มีดนตรีเลย เก็บ ถ้าจำไม่ผิดคนละสี่ร้อย สี่หรือห้าร้อยนะครับจำไม่ได้แล้ว จ่ายไว้นานแล้ว นี่ครับรถ คุณต้อมแถวชลบุรีครับ หกแสนต้นๆแล้ว สั่งแบบ เกือบข้ามปีครึ่งปีกันเลยครับรถสไลด์ออกข้างได้ เอาใส่กระบะแล้วก็ ถอดออกได้ ที่ใส่แบกจักรยานครับ รถตู้ นี่เราก็มาอยู่บนชั้น สองของภูเขา อากาศตอนเย็นเขาบอกเย็นครับ ต่ำกว่ายี่สิบแน่นอน เราไปนั่งฟังเพลงชิวๆกันครับ
เอาแพ้ใจก่อนนะครับบันไดสีแดงเอาแพ้ใจไป
คันนี้เกือบสามล้านหรือสามล้านไม่รู้นะครับ โอซาเจนะ ต่อแคสซีครับ นอนได้ สี่ถึงหกท่านเลยนะเนี่ย บรรยากาศ เห็นเขาบอกว่ารถ คนประมาณสามร้อยคนแต่รถไม่รู้กี่คัน ปีนี้คนเยอะนะครับ แต่ที่จอดรถมันยังเหลืออยู่นะ สิ่งที่เขาจำกัดก็คือน่าจะเป็นห้องน้ำครับ โอ้โหดูครับ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี เป็นไงครับ ทีมฟุตบอลด้วยครับ นี่ครับ You will never walk alone เจ้าบ่ได้ไปผู้เดียว เจ้าบ่ได้ย่างหรือเดินทางไปผู้เดียวดอก เจ้าไปกับทีมหงแดง โอเคแล้วครับไปดูฟังเพลงครับ บรรยากาศฟังเพลงณตอนนี้ฟอร์ดคันนี้ต่อคัสซีนะครับโคตรยาวเลย เรื่องนี้ดู จะต่อคัสซี โอ้ตรงไหนตรงนี้ งานเนียนว่ะ
แวะมาดูหลายรอบครับ ถูกใจ เดี๋ยวถ้าไม่ลุยนะครับ
นี่ไซส์สี่ประตูเนี่ย
คงต้องจัดชุดนี้แหละครับ มีห้องน้ำมีที่นอนมีทุกอย่างเลยครับ
ไซส์สี่ประตู
มันจะสูงนะครับ มันไปลุยไม่ได้ระดับหนึ่งครับสำหรับเที่ยวตอนอายุเยอะๆ ชอบครับ
สองคนก็ เอาเลยครับเนี่ยกอดนอน จะไม่ทีเด็ดอีกแล้วครับ สีเขียวจุดจอดนอนครับ สีเขียวจะเหลืออีกนิดเดียว เดี๋ยวยังยังยัง ยัง อันไหน เดี๋ยวก่อนเอาเอาไปก่อนเลย เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ
ที่ใส่มอเตอร์ไซค์ครับจักรยาน
อ่ะ ก่อนนอนยืนตรงนี้ก่อนยืนตรงนี้ก่อนนะ
อื้อหือ
จุดจอดนอน จุดจอดนอนหมดหรือยังครับน้อง โอเค ต่อไป จุดจอดเมา ต้องไปปรึกษาลุงแซมกับลุงแพท แกทำจุดจอดกิน อ่ะนะครับ ต่อไปจุดจอด
โอ้คันนี้สุดยอดเลย นี่ชอบคันนี้ครับ
ต่อได้เลยครับขายดีเอาเลยครับโอ้โห เดี๋ยวใจเย็นครับอย่ายืนแถวธรรมดาแล้วอ่าเอานี่ตรงนี้ครับแม่ค้าขายหอย
โอ้ เป็นไงครับหลากหลาย <laughs> ดูดู สุดยอดเลยคันนี้ อันนี้ของจริงครับ
ตอนนี้ จุดจอดขายเหลือยัง
ทะเบียนร้อยด้วยเหรอโอ้โห สุดยอด
งานเลี้ยง งานตำจอกเริ่มแล้วครับ เพลงมีหลากหลายครับตั้งแต่ลูกทุ่งลูกกรุง เพื่อชีวิตเพลงฝรั่งคันทงคันตี้หมอลำก็มีครับมีทุกสไตล์ครับ งานเขาจัดได้ดีมากครับ เพื่อนไม่ต้อง มีเยอะครับไปหาข้างหน้าเพียบครับคอเดียวกัน ครับบรรยากาศในงานนะครับประมาณนี้ครับ
บรรยากาศฟังเพลงจุดจอดนอนคาราโอครั้งที่สอง
สนุกครับ ผมก็ไม่ได้รู้จักใครหรอกครับไปคืนเดียวรู้จักหมดเลย
ผมก็เพิ่งมาครั้งแรกนี่แหละครับ
<laughs> ขอบคุณมากครับ กัลยาณมิตร สุดยอดครับ
เพราะว่าเจ้าผู้สลาม ครับ อีหลีวะ มาจากเชียงใหม่ อีหลีวะ มาตั้งแต่มาพ่ออยู่งานนี้ได้ไอ้ ครับ มาตั้งแต่ มาขายข้าวซอย นี่ โอ้ ไอ้ น้องขอคารวะได้นะ โอ้บ่เคยเห็นตัวจริงสิ ครับ เคยเห็นแต่ในทีวี โอ้ยเจ้าคือหนุ่มแท้ โอเคตายแล้วครับ ขอให้โชคดีมีชัยครับ
ครับ รถปลาหมึกครับ Honda Honda X ห้าร้อยครับ ห้าร้อย X ครับ เป็นไงครับวิถี biker ครับ โอ้โห คนหลับใน คณะหลับใน พี่เหรอ สุดยอดครับดู แหมอุดหนุนพี่เขาไปละ บรรยากาศด้านบนครับกลางคืนครับ โอ้โห แสงสี ดนตรีก็น่าจะมีประมาณสี่ทุ่มครับ มีหลากหลายนะครับ สไตล์ ตั้งแต่ลูกทุ่งลูกกรุง หมอลำก็มี คันทรีนะครับ สุดยอดครับ มีโอกาสมานะครับ ปีหน้า หรือหลายๆงานครับ เพื่อนเยอะครับมาไม่ต้องกลัวเหงา ครับ วิถี กางเต็นท์วิถี camper วิถีแคมปิ้ง ได้หมด หวานเจี๊ยบ
สนุกมากครับงานเลี้ยงงานดนตรีครบทุกรสชาติครับผมจัดได้ดีมาก ครับงดใช้เสียงก็ประมาณ สี่ห้า ทุ่มครับผม
ดู ลุงสูงวิลเลจครับ มีห้องน้ำไฮโซด้วยครับ คือตอนนี้มีปัญหาแล้วครับ คือ ตู้เก็บไม่ได้ กูเก็บไม่เป็น กูลืม ครับ ห้องน้ำครับ ห้องน้ำ ดูครับอีสุ
ตอนเช้าก็เดินดู รถเพื่อนสมาชิกครับมีหลากหลายครับ คันนี้อีซูครับจอดข้างๆกัน
เครื่องมังกรทอง
ดูสีเนียนมากทำรื้อทุกชิ้นส่วนทำครับคันนี้ แต่ไม่ใช่โฟวินนะครับสีเนียนมากครับใจ เจ้าของนี่โฟวินเลยครับมียันสน็อกเกิลเลย สวยครับ มางานนี้โอ้โหดูรถตาลายเลยครับเดินดูเพลินเลยครับ
นี่สนุกขึ้นเลยนะ ตอนนี้ลือทั้งคันครับเราทำใหม่ มาเลยครับอาหารญี่ปุ่นครับ มางานเดียวครับแฟนพันธุ์แท้ครับ เป็นไงครับ รู้จากคนไปทั่วเลยครับ เขาให้ธงจุดจอดนอนมาแล้วครับ ถือว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้ครับ ต้องมาทุกปีครับผม ครับเงื่อนไขที่ใครที่ถือธง ใบนี้นะครับเป็นรุ่น limited นะครับ ทำตัวให้เหมือนนก ที่มีแต่ปีกของ ตัวเป็น ภาระบินได้บินไป กูอ่านถูกไหมเนี่ยทำตัวให้เหมือนนกที่มีแต่ปีก ของตัว เป็นภาระบินไป อ่านแล้วก็งงๆครับ เอ๊เก็บรถแล้วครับ โอ้โหนะครับ ไม่จบครับงานไม่จบ <laughs>
งานเลี้ยงย่อมมีเลิกลาครับ งานเขาจัดดีมากๆครับผมก็เพิ่งเคยมานี่แหละครับ มีโอกาสก็จะมาอีกครับ มาได้ความรู้ได้เพื่อนใหม่ๆเยอะเลยครับ แล้วก็ได้เห็นรถหลากหลายครับเดินแบบ ได้ทั้งวันนะครับคนที่ชอบเราใจรักนะครับ โอเคครับขอบคุณมากนะครับสุขภาพแข็งแรงทุกท่าน ฮักแพงกัน